วันนี้มา มาทำอะไรดี วันนี้มาให้กำลังใจดีกว่าเนาะ ช่วงนี้กระแสการ <coughs> อะไรนะ การด้อยค่าหรือว่าเคลมผลงานก็ออกมาเยอะมากๆกันเนาะ ฉะนั้นในกลุ่มที่เรา เราเฝ้ามองอยู่ ได้เห็นความลำเอียงของบางกลุ่ม บางคนบางพวกในสังคม ก็ กลับไปหล่มเก่า บอกอยากพัฒนาแต่ก็กลับไปหล่มเก่า ก็รอของ แจก อะของฟรีต่อไป แล้วก็บอกว่า เอออันนี้คือ สิ่งที่ดีที่สุด ก็ไม่ว่ากันค่ะ เพราะว่ามาตรฐานแต่ละคนไม่เหมือนกัน แอดมองว่ามาตรฐานของลุงตู่เป็น มาตรฐาน มาตรฐานแบบ ปกติพื้นฐานที่คนบางคน ไม่สามารถที่จะอาจจะจะยังขึ้นมาไม่ถึงมาตรฐานนั้น อันนี้มันก็เลยดูเป็นมาตรฐานที่สูงที่ทำให้ คนบางกลุ่มยังเอื้อมไม่ถึง มันก็เลยนำไปสู่การด้อยค่า ฉะนั้นก็ มาให้กำลังใจกับคนที่ทำช่องดีกว่าเนาะ เพราะว่า ถามว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ช่องไม่ถูกยุบหรือว่าถูกฟ้องถูกอะไรก็ตามทีเนี่ย แอดก็ นักสู้คนหนึ่งเหมือนกัน เออล่าสุดก็เข้าไปให้กำลังใจคุณคุณเดวิดเนาะ คุณเดวิดก็ออกมาปกป้องประเทศไทย แล้วก็โดนทัวร์ถล่ม ก็ จนสุดท้ายก็เหมือนกับว่าจะถอดใจไป ดังนั้นโดยส่วนตัวแล้วอะค่ะ โดยส่วนตัวแล้วก็คือ มองว่า <coughs> ได้ทำอะไรเพื่อให้ใครเข้ามา ชื่นชมหรือเข้ามา ด้อยค่า มันก็เลยทำให้เราไม่ได้คาดหวัง ไปกับสิ่งแวดล้อม เรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่ อันนี้มันมีคนคนหนึ่งเคย เคยพูดกับแอดไว้ว่า ยูรู้ว่ายูกำลังทำอะไรอยู่ ซึ่งคำพูดนั้นน่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องหันกลับมาดูตัวเองว่าทุกวันเนี้ยเรา <coughs> เรากำลังทำอะไร เราคิดอะไร แล้วเรากำลังจะเดินไปทางไหน ถ้าเรา เรามองว่าเราทำเพื่อสิ่งนั้น จริงๆ เป้าหมายอะไรชัดเจน ระหว่างทางมันอาจจะมีเหนื่อยบ้าง มันมีท้อบ้างอะเนาะ แต่ว่า พักได้ค่ะ เดี๋ยวก็ลุกขึ้นมาทำอีก เพราะอะไร เพราะว่ามัน มันตั้งธงไว้แล้วไง เออ เอาเป็นว่าก็เหมือน เหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าถ้าชาตินี้ไม่ได้ทำอ่ะ มันก็จะเสียเวลาชีวิตละว่า อือหือ ทำไมไม่ทำวะ <laughs> เนาะ อีกอย่างเราก็ จะใช้ชีวิตมาครึ่งคนละ เราก็ยังไม่ได้ทำอะไรเพื่อประเทศชาติ ไม่ได้ทำอะไรเพื่อที่จะกอบกู้คนดีคนหนึ่งขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ชีวิตอันน้อยนิดเรานี่แหละ แล้วใช้สื่อ ที่ ยุคลุงตู่ พยายามแบบผลักดันให้ประชาชนคนไทยเข้าถึงเท่าเทียม ด้วยองค์ประกอบภายนอกใดๆก็ตามที เราก็ใช้สื่อพวกนี้แหละค่ะ เป็น เป็นตัวกลาง เป็นเครื่องมือที่ทำให้เรา ค่อยๆเดิน อ่า เขาเรียกอะไร slow but sure เดินช้าๆ เดินบ่อยๆ ใช้คันไถน้อยๆ ไถทุกวัน จำได้ว่าเป็นลักษณะของการทำ ทำอะไรที่ทำเรื่อยๆ บ่อยๆ ตั้งใจ ฉะนั้นเองระหว่างทางเราก็จะเห็น อืม เห็นเรื่องราวมากมาย อืม เพราะฉะนั้นก็บอกเลยค่ะว่าถ้าเรื่องที่ทำให้เราห่อเหี่ยว ก็จะไม่ ไม่ค่อยแบบ ไปให้ความสำคัญมากอะ พอเราแยกแยะบ่อยๆ พอเรามองเห็นมันบ่อยๆ มันก็จะกลายเป็นอารมณ์ชินนะคะ อารมณ์ชิน แล้วก็อารมณ์เฉย สุดท้ายเราก็จะแยกได้ว่า เออเราควรจะเดินต่อ ไปให้ถึงจุดหมาย นี่แหละค่ะ เป็น เป็นสิ่งที่ยึด ยึดถือประจำ ประจำใจตัวเองเนาะ อืม มันเป็นการทำงานที่ไม่ได้ ไม่ได้คาดหวัง ไม่ได้คาดหวังกับ เอ่อ คำชม คำด่า หรือ อ่า อุปสรรคใดๆที่มันเข้ามา หรือกระทั่งที่ว่าวันหนึ่งถ้าช่องเจ๊ง ก็สร้างขึ้นมาใหม่ <laughs> อันนี้นึกถึงแบบยุคแรกๆเนาะ ที่ เอ่อ แอดรู้จักลุงพี่แมน ที่ตอนนี้ก็กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ดังไปละ ลุงพี่แมนนี่แบบ <laughs> hardcore มาก สร้างช่องมาแล้วก็พัง แอดก็ด้วย แอดก็สร้างช่องมา สร้างช่องพัง สร้างช่องพัง ตอนนี้เราก็มา มา เอ่อ หันกลับมาดูตัวเอง ด้วยความที่ว่าเราใช้อารมณ์ ในการตอบโต้ ในการที่เราขาดสติ มันก็ทำให้เกิดอาการแบนแล้วแบนอีก แล้วก็มีการโต้ตอบกับ TikTok อะไรเงี้ย นั่นแหละ มันก็เลยทำให้เราแบบ เออ ช่องเราก็ปลิว ปลิวหลายครั้งมากๆ รวมถึงตอนนี้ YouTube ก็ ก็ ก็บล็อกนะ บล็อกเหมือนกัน เพราะว่าเราก็ เราก็ เอ่อ เนื้อหาเราอาจจะไปซ้ำซ้อน หรือว่าเรา ก็เอาแหล่งข่าวของหลายๆท่านเอาไปลง บางคนเราก็ไม่ได้ขออนุญาต อันนี้ต้องกราบขออภัยเนาะ เราก็ไม่ได้ขออนุญาต เขาก็เข้าไป ไปบล็อก ไปฟ้องเราอะไรอย่างเงี้ย เราก็ยอมรับสภาพไป ไม่เป็นไร เพราะว่าเราตั้งใจที่จะ เอ่อนำข่าวมาเผยแพร่ให้กับคนไทย คนไทยจะได้รู้ในอีกหลายแง่มุม เออ เพราะฉะนั้นเองอ่ะก็จะบอกว่าก็ทำไปเถอะค่ะ ทำไปเรื่อยๆ อืม ทำไปแบบ ไม่ได้หวังว่ายอดมันจะขึ้น แม้แต่คนเดียวแอดก็ทำ แม้แต่คนเข้าดูคนเดียวก็จะทำ ทำสื่อนี้มาให้คน ได้รู้ได้เห็นได้ดู เป็นประโยชน์กับประเทศ เออ เป็นกำลังใจให้เนาะ สู้ๆ ส่วนแอดก็ถ้าเห็นพี่น้องกลุ่มใดที่แบบร่วมอุดมการณ์เดียวกันก็จะรีโพสต์ให้ แล้วก็จะจะดันอะช่วยกันดันเนาะ ก็ไปถึงฝั่งด้วยกันนั่นแหละ คนไทยด้วยกัน